สวัสดีครับวันนี้รายการ Thailand Road นะฮะก็ กลับมาอีกครั้งนะครับเนื่องจาก ติดภารกิจ มากมายในช่วงที่ผ่านมาเลยไม่ได้มา อัพคอนเทนต์ให้ท่านได้ชมนะครับ แล้วก็อาจจะเกี่ยวเนื่องด้วยกับในช่วงของสถานการณ์การ แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะก็เลยไม่กล้าออกไปไหนก็คือ ประมาณว่าถ้าไม่จำเป็นนี่ก็จะไม่ไปไหนเลยนะ อันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะ ประสบปัญหา เรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีการแพร่ระบาด ค่อนข้าง เยอะเรียกว่าเป็นเวฟที่ห้ากันแล้วกันนะครับ จำนวนผู้ติดเชื้อก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆจำนวนผู้ เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับก็น่าเป็นห่วงยังไงก็ขอให้เพื่อนๆได้ <coughs> ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับ จริงๆเนี่ยผมตั้งใจอัปเดตถนนช่วงนี้มากนะฮะเพราะว่าเห็นว่ามีการก่อสร้างกันมาเรื่อยๆแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะแล้วเสร็จ มากน้อยขนาดไหนวันนี้มีโอกาสได้แวะผ่านมาทางนี้นะฮะก็เลยเอามาดูเรามารีวิวว่าเออตอนนี้เนี่ยมันมีการก่อสร้างไปมากน้อยขนาดไหนนะครับจาก เมื่อคลิปก่อนๆที่เคยได้ลงไปนะฮะก็จะสังเกตเห็นว่าการก่อสร้างก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ ช่วงถนนที่เป็น เลนตรงกลางเนี่ย ก็ยังไม่มีการเปิดให้บริการวันนี้เรามาดูนะว่าเขาเปิด ให้บริการเปิดให้ใช้งานได้หรือยังตลอดระยะเวลาตลอดระยะเส้นทางในช่วงเขาหินซ้อนแห่งนี้นะครับอ่านี่มาดูกันเลย ซ้ายมือก็จะเป็นปั๊มปตทนะครับถ้าใครเคยผ่านมา อ่ามาแล้วครับ ปกติก็จะให้เบี่ยงซ้ายนะที่เห็นแท่งบารีเออร์ที่อยู่ทางซ้ายอ่า ตอนนี้เปิดให้ใช้บริการ เลนอ่าตรงกลางนะฮะ เป็นทั้งหมดอ่าสามเลนด้วยกัน นะ นี่ครับ จากการประเมินด้วยสายตาก็น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะก็คือเปิดให้วิ่งได้แล้วนะครับ ก็คิดว่าสงกรานต์ปีนี้เนี่ย ก็คงจะช่วยลด ปัญหาการจราจรติดขัดในช่วง เขาหินซ้อนได้เป็นอย่างดีนะครับนี่นะฮะ ส่วนบารีเออร์ตรงกลางก็ยังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จแต่ก็เปิดให้ใช้บริการนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ การก่อสร้างนะฮะอาจจะมีการต่อเติมอ่าอย่างอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ถือว่าเปิดให้ใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะ สะพานลอยก็สร้างเสร็จแล้ว <coughs> จะถ่ายให้ดูยาวๆนะจนถึงนู่นแหละ ตรง สามแยก ที่จะถ้าเลี้ยวขวานั่นก็คือจะไป สระแก้วนะถ้าตรงไปก็จะเป็นกบินทร์บุรีกับนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะฮะ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับ อ๋อเปิดให้วิ่ง แต่ก็คงยังไม่เป็นทางสาธารณะดีเท่าไหร่นะก็ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าจะมีเศษวัสดุก่อสร้างนี่ยังอยู่ข้างๆอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็ยังมีการก่อสร้างกันอยู่ เรื่อยๆนิดนึงนะครับ แต่ก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จทัน เทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เพื่อนๆที่จะต้องใช้ถนนเส้นทางนี้เนี่ยในการสัญจรเพื่อกลับไป ท่องเที่ยวพักผ่อนในวันหยุด ยาวหรือว่าสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะก็กว้างขวางใหญ่โตดีนะครับ เกาะกลางถนนก็มีการ ปลูก หญ้านะครับเพื่อ สร้างความสวยงามนะ นี่นะฮะ นี่โอ้ ก็สรุปแล้วว่าสร้างเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าเปิดให้ใช้บริการก็ถือว่า สร้างให้ สร้างเป็นที่แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีการติดตั้ง ไฟส่องสว่างอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะฮะนี่ ก็จะแปลกตาแปลกหูแปลกตาจากเขาหินซ้อนอย่างที่เราเคย เห็นที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นทาง เลนสวน เป็นถนนสี่เลนอยู่แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการ สัญจรนะฮะก็เลยต้องมีการเพิ่มช่องจราจรในถนนช่วงนี้นะครับ นี่นะฮะ สระแก้วก็ให้ขึ้นสะพาน สะพานเพื่อข้ามแยก เลี้ยวขวาก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เลี้ยวขวาคือไปสระแก้วนะครับนี่เราจะไปโคราชนะฮะไปทางกบินทร์บุรีนะครับ นี่ ก็ยังไม่แล้วเสร็จดีเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นเกาะกลางถนนนะครับอย่างที่เราเห็นใน คลิปนะครับ นี่ตรงไปก็จะเป็นนครราชสีมา ก็ถือว่าเป็นการก่อสร้างแล้วเสร็จ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทันใช้ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อีก ไม่ถึงหนึ่งเดือนข้างหน้านี้นะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่จะใช้รถใช้ถนนผ่าน สัญจรผ่านเส้นนี้นะครับ เขาหินซ้อนนะครับ ครับคลิปนี้ก็นานๆทีได้กลับมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ในช่วงนี้นะฮะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ